ครับวันนี้เราก็จะมารีวิวสไลม์ของร้านเรา ตอนนี้มีอยู่สูตรเดียวเท่านั้น เป็นสูตรขุ่นแล้วก็เป็นสูตรครึ่งครึ่งใสๆนิดนึง อันนี้จะทำออกมาแค่นี้ อันนี้ทำเพื่อส่งให้คนอื่น ก็คืออันนี้ทำให้ขายเดี๋ยวจะเอาอีกตัวอย่างของเราเลย เราจะมาเล่นของลูกค้า จะเล่นยังไง อันนี้เป็นของเรา เป็นสีขุ่น โอเคทุกคน เดี๋ยว กล้องมันออกครึ่งไปหน่อย อืม ยืดไปแล้วมันก็ฟูๆด้วย จะมีเสียงรบกวนนะ วันนี้เราก็จะเสียงแหบหน่อย เสียงจิ้มก็จะฟิน โอ้ อันนี้จะไม่ติดมือ ไม่ติดมือเลย แล้วก็ยืด จิ้มฟินเวอร์ เดี๋ยวจะลองคิดสูตรอื่นๆดูนะ ก็ตอนนี้ยังมีแค่สูตรเดียวอยู่ เนี่ยที่บอกว่าครึ่งใสพอใช้กาวน้ำใสเวลาเขย่ามันก็จะใส ของลูกค้าเราก็จะทำแข็งนิดเดียว เราก็จะได้ทำแข็งในการส่งไปรษณีย์ เราจะแค่ทำนิดเดียว เราจะได้มารีวิวให้ดู อันนี้เราก็ยังไม่ได้ผสมสีนะ แข็งให้ออกมานิดนึง แล้วก็ยืดเหมือนกัน อันนี้เป็นสีมุกๆนะ อันนี้เป็นโซนสีมุก อันนี้เป็นกระปุก กระปุกเท่านี้แหละ จะเต็มกระปุก อันนี้เต็มกระปุก ก็ สูตรเนี้ยเต็มกระปุก ก็จะมีราคาอยู่ที่สามสิบบาท ถ้าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบบาทนะ ถ้าสั่งสาม เอ๊ะ ถ้าสั่งห้าอัน ไม่สิ พูดผิด ถ้าสั่งสิบกระปุกขึ้นไป อี เอ็ม เอส ส่งฟรีเลย แล้วก็ลงทะเบียนสามสิบบาท อี เอ็ม เอส ห้าสิบบาท พอละ ไม่ได้ของลูกค้าละ ก็ของเราตอนนี้มันก็จะหนึบหนึบอะนะ เออ สูตรนี้ไม่มีบอแลกนะ ไม่มีบอแลก บอแลกมันไม่ดี ออกข่าวแล้วว่าบอแลกฆ่าเด็กตาย ก็จะเด้งๆด้วย มันเด้งด้วยความรู้สึกมันไม่ค่อยเด้งออกกล้องเท่าไหร่ ก็จะใส ยืด ก็ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ได้เลย ไลน์อยู่ตรง description นะ ก็คืออยู่ด้านล่าง ตรงนี้ กดตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมา แล้วก็ดูตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ด้วย หรือไม่ก็ตรงเนี้ย subscribe แล้วก็กดตรงนี้ กดไลค์ด้วย นี่นู่นนี่นั่นนู่น กดให้หมดนั่นแหละ ยกเว้น dislike นะ คลิปที่เรารีวิวพัสดุใช่ไหม เออ ใช่ ลูกพีชไทโบ คือของที่เราสั่งมาจากญี่ปุ่นน่ะ เราจะสั่งสกุชชี่มาขายจากญี่ปุ่นนะ เป็นของแท้นะ เราไม่ได้รับของปลอมมา ก็ จะมาถึงภายในวันพุธหรือไม่ก็วันพฤหัส เพราะมันมาจากญี่ปุ่นไง ก็ไม่ต้องถามนะว่าเราสั่งอะไรยังไง คือขี้เกียจตอบ แล้วคนที่เขาขายก็ไม่มีใครบอกหรอก กลับมาเรื่องสลาม กระปุกเล็ก ไปนะเดี๋ยวไปหยิบกระปุกเล็กก่อน กระปุกเล็กก็จะมีขนาดแค่นี้เอง เล็กๆ อันนี้ ถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อได้ เราขายกระปุกละสิบบาท หมายถึงที่มีสลามอยู่นะ เราไม่ได้ขายกระปุกเปล่า สิบบาทนะ กระปุกเท่านี้ ก็จะประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ก็คือเต็มกระปุก แต่ว่าถ้าใครสั่งสามกระปุกขึ้นไปในทีเดียวนะ ในทีเดียวก็จะได้กระปุกเนี้ยฟรีๆเลย หนึ่งกระปุก ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบาย ฝากมาอุดหนุนกันด้วยนะ ก็คือสลามร้านเราเนี่ยจะมีอยู่แค่สอง สองไซส์ แต่จะไปซื้อไซส์อื่นมาด้วย จะไปซื้อไซส์อื่นมาเพิ่ม คือไซส์จัมโบ้นะ แต่ราคามันก็จะแพงหน่อยเพราะมันใหญ่มาก คืออันนี้แบ่งมาไซส์นี้ มันเลยเหลือน้อย ก็ถ้าใครสนใจก็ทักไลน์มาได้นะ หรือไม่ก็เฟซ หรือไม่ก็เข้าไปดูใน ไอ จี เราก็ได้ ก็ใน ไอ จี ก็จะไม่ค่อยอัปเดตนะ ช่วงเนี้ย งั้นก็บ๊ายบาย ไปก่อนละ